ใครกดหัวเราะทำไม ใครกดหัวเราะทำไม กดหัวเราะทำไมอ่ะ กดหัวเราะทำไมวะ กูยังไม่ได้อาบน้ำเลยตื่นปุ๊บเนี่ยตื่นปุ๊บมาเลยวันนี้ วันนี้ตื่นสายให้แม่ไปตลาดไม่ตอนเช้าไม่ไหวปวดท้องอยู่ ทำไมอ่ะกูยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยกูผิดเหรอ กูผิดเหรอ กดหัวเราะทำไมอ่ะ กูยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ย กูแค่ยังไม่ได้อาบน้ำ กูไม่ได้ฆ่าใครตาย หัวเราะกูทำไม หัวเราะกูทำไม ตายังบวมเลยเนี่ย เพิ่งออกมาจากสุสาน กดหัวเราะเดี๋ยว จริงใครกดว้าวหรือกูกรี๊ดที่ ใครล้าวมาเลยเดี๋ยว สองยิบตาเอ้ยสองยี่สิบสี่ตุลา ยี่สิบสี่ตุลาเจ๊เบียร์ตัวจริงต้องมีหนวดไหมไม่อันนี้เขาโกนแล้วเดี๋ยวกูต่อยจอแตก เป็นไรเจ๊ปวดท้องเมื่อคืนก็ยังปวดท้องอยู่หน่อยๆ เดี๋ยวดูนี้นะครับสงบเงียบดีตัวเอง หายดีแล้วดูมีแรง กูหายแล้วนะกูมีแรงด่าแล้วนะกูมีแรงด่านะ ก็ลุกขึ้นมาจากที่นอนเลยอะยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยคุณ ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเลยอะกูลุกขึ้นมาแล้วอะทำไมอะกูผิดหรอ แค่กูมาเอาปูแล้วกูไม่ได้อาบน้ำเนี่ยกูผิดหรอ <laughs> ทำไมกันวะอีดอกกูไม่ได้ไปฆ่าใครตายแค่กูยังไม่ได้อาบน้ำอะ กูมีแรงแล้วนะกูมีแรงแล้วนะ เจ๊เก่งนะยี่สิบสี่ตุลาอ่านสองยิบตา <laughs> สมองยังไม่ได้จูน คำเสี่ยงกลมากแม่ <laughs> ยังนะยังยังเปียลุกขึ้นมาปุ๊บ <laughs> ลุกขึ้นมาปุ๊บ กูเอาปูก่อนกูเอาเขาเขาโทรให้มาเอาปูอ่ะ เขาโทรให้มาเอาปูอ่ะ เหม็นไงไม่เหม็นหนูนั่งคนเดียวหนูไม่นั่งรวมกับใคร <laughs> คำเสี่ยงกล โอ้มันเพลียแล้วมันปวดท้องจริงพอมันปวดท้องแล้ว แล้วเราเผลอหลับไปมันก็กล ยังไม่อาบน้ำไม่แปลกตาแต่ต้องแปรงฟันนิดนึงไม่ออกมาเลยไงเขารีบโทรมาแล้วเขาบอกให้มาปูขึ้นแล้วกูก็เอาอีดอกกูลุกขึ้นปุ๊บไปเลยจ้ะกูฟ้ารถสลิงได้กูออกเลย เพราะไม่ได้ออกงานสังคมไหนกูออกมาเลยจ้ะไม่สนใจโลกเหม็นหรอ <laughs> เลิกกินได้แล้ว เดี๋ยวพาลงไปดูดีกว่าใช่ไหมใช่ลำนั้นไหมวะ ผิดเดี๋ยวปูนะ ทำไมชอบฟังเสียงโน้ตเสียงการนิ่งๆค่ะไม่เป็นไรเราคิดว่าเป็นคำทักทายฮาๆเอาค่ะเราคิดว่ามันเป็นสิ่งตลกตลกขบขันเอาค่ะ หลังจากที่ปวดท้องมาเบียร์ได้ไปเรียนศึกษาธรรมะมาว่าการที่คนด่าเราแล้วเราด่าตอบมันจะทำให้เราปวดท้องขึ้นค่ะเพราะนั้นมันทำให้เราเบ่งค่ะเวลาเราตะเบงแล้วด่าแล้วมันเจ็บท้องเราก็เลยไม่ด่า <laughs> อยากด่าแล้วก็ด่าไป กูปวดท้องด่าไม่ได้ ไกลไหมเจ๊จากบ้านไม่ไกลค่ะ ใช่เรือแบบนี้ไม่ใช่หรอมั้ง กำลังสาวอยู่ ใส่หน้ากากเดี๋ยวนี้จะรู้ว่าเป็นไงไม่ฉันไม่ใส่ ประวัติศาสตร์บันทึกประวัติศาสตร์คนในไลฟ์สดน่ารักจริงใจดีโอ้หนูลืมหนูมันมันมันหลับไปเองอยู่ดีมันก็หลับฟุบไปเลย หนูไม่รู้ตัวเอ๊ะมันเงียบสงบดี ฝนมาอีกแล้วนะ อยากไปอยู่ริมเลไปเจ๊จังอันนี้มันง่ายๆมันเงียบเงียบเงียบสงบชาวบ้านชาวบ้าน ลูกค้าส่วนมากบางทีลูกค้าที่แบบต่างที่มาเงี้ยขาจรเขาจะมาแบบ พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย สมองกูยังอยู่ในหมอนอยู่เลย อาหารเป็นพิษกินอะไรไปมาคะวันนั้นเบียร์กินแกงค่ะแกงแกงป่าเบียร์จำความได้วันนั้นเบียร์กินแกงป่า แกงป่า หนูกินแกงป่ามาค่ะทำไมหน้าจอมัน ฝนไม่ตกเหรอคะ มามืดแล้วค่ะเหมือนกำลังจะตกอีกแล้วค่ะ เคยไปนอนโรงแรมแถวนั้นถูก โรงแรมสุขสันต์นะโรงแรมสุขสันต์เนี่ยโรงแรมเนี้ยเซลล์ชอบมา เจ๊หนูมาดูงานที่ศาลากลางวันนี้เจ๊ขายลูก อะไรวะปายูพานูนัทพานูนัท พานูนัท พัน ปานูนัท พันอ่านว่าไงวะอีดออ่านยากมากเลย Good morning คนมารอปูเพื่อนเจ๊เจ็ดร้อยกว่าคนเปล่าค่ะเขามาดูคนไม่ได้อาบน้ำ เขาน่าจะมีอะไรวิ่งมาขายบ้างนะ วันอาทิตย์นี้ขายไหมคะขายค่ะพี่ อุ้มอุ้มหรืออ้ำไม่รู้ เจ๊ต้องหยุดกินเผ็ดสักพักสักพักเดียวนะแต่ก่อนเบเคยนะแต่ก่อนเบเคยเอ่อ ด้วยความที่ว่าเรากินเผ็ดมาก <coughs> เบเคยอ้วกออกมาเป็นเลือด อ้วกออกมาเป็นเลือด ตอนทำงานคาราโอเกะอยู่ใต้นู่นอ้วกออกมาเป็นเลือดอ้วกออกมาเป็นลิ่มเลือดเลยนะ ไปหาหมอหมอบอกกินเผ็ดรสจัดนู่นนั่นนี่กินเหล้าเยอะแล้วมันกัดกระเพาะ หมอบอกให้หยุดกินเผ็ดหนึ่งเดือน อีเบีย อีเบียหยุดกินเผ็ดได้อาทิตย์เดียวพอเริ่มโอเคละกินต่อจ้ะ เจ๊ถาถามถามห้ามกดมั้งซาซาซาปุ๊บเบียก็รวบ ยังไม่ได้ไปใดใดทำไมอ่ะในเมื่อสระเสร็จเราก็ต้องรวบขายของอ่ะ เอ๊ะอะไรวะ อะไรวะ กูพูดใหม่กูพูดผิด สระสิ จะปล่อยทำไมในเมื่อสระเสร็จก็ต้องรวบขายของสระค่ะแต่ก็รวบปกติ ไม่ได้สระผมมาสองวันแล้ววันนี้เรามีโครงการจะสระผมอีก ทุกคนเตรียมปักหมุดเอาไว้ แล้วกูเพิ่งตื่นนอนมาถามอะไรกูก็เรียบเรียงคำพูดไม่ถูก เปลี่ยนเปลี่ยน ไปนอนโรงพยาบาลเอ้ยไปนอนโรงแรมทหาร ไปนอนโรงแรมทหารไปหาปูที่เบียร์ไลท์ไปเช้าไม่มีพอกลับมาเลย กับ เบียร์ไลท์ปูอดเลยไม่ได้ปู
รอนานไหมอ่ะ
มาเอาไม่นานเท่าไหร่แม่
มันตัวผู้มันมีน้อยตัวเมียปนไปหน่อยนะ
ได้ได้ปนได้แม่ถ้าไม่มีหนูก็ต้องเอาแต่
ใช่
เดี๋ยวหนูไปนั่งขัดนั่งล้างของหนูก็ลูกกุ๊กกิ๊ก แต่วันนี้มาเช้าเลยนะแม่แม่นะ
มาสาวตั้งแต่มืดเลยไม่งั้นเดี๋ยวพวกเต่าหมด
อ๋อเหรอแม่ไปตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ไปตั้งแต่หกโมง
หกโมงแล้วสาวกี่โมง อาบน้ำยังยังค่ะขอโทษค่ะ หนูตื่นมาหนูมาเอาปูก่อนกลับไปล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็ ทำของค่ะอาจจะยังไม่อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อน
บอกแล้วเอากิโลมาแล้วเอานั่นมา
อะไรแม่
เออ
แม่ไม่ได้เอากิโลมาเหรอ
แจรถอยู่ที่มันนะ
ที่ใครอะ
กลางไงดิ
และกังหนา
ไปเรือแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วทำไงอะ เรือเรือลำไหนอะ
ฮะ
มันไป
เอ๊ะเอาโทรศัพท์โทรที่ตะลองนะตะลองเอากิโลกระทุงที่บ้านไปดิ ไม่มี อะไร ไม่มี
ท้ายรถใครไม่รู้อ่ะอีกท้ายนึงอ่ะ กูก็ไม่รู้กูก็เสือกเขา
ขายน้อยหนูว่ะ
เออนั่นแหละ
เยี่ยหนูก็จะ
ซื้อถึงแบบนี้หายไปวันถูกไหม ราคาก็จะถูกลงนิดหนึ่งและก็มันจะได้สดมากสดมากถึงสดที่สุดคุณคิดดิว่าปูออกไป ออก ไปวางไปวางอวนปูตอนหกโมงเช้าอะไปวางปูตอนหกโมงเช้าได้ปูกลับมาตอนแปดโมงเช้าสองชั่วโมงอะคุณคิดว่ามันสดไหมอะสิ่งที่เบียร์มาเอาให้ลูกค้าเนี่ยทำไมเบียร์ถึงต้องรีบมาถ้าไม่รีบมาเขาเอาให้คนอื่นอืม เนี่ยมันสด เนี่ยมันถึงบอกว่าเออกูต้องแหกขี้ตามาเอาก่อนเมื่อกี้ต้องบอก
กลางไปสาวไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอแม่
กลางได้ห้าตัว
ไอ้กั้งได้ห้าตัว
อืม
มันเรือชาวบ้านมันสด วันนี้ไซส์กำลังกินเลยนะแม่นะ
ใช่
เมฆฝนก็มามืดมืดเนาะ
การตักปลาเค็มให้ลูกค้าด้วยลูกค้าก็ตักเอาตักเอา ฝนตกนะโทรกันจริงเลยปลาเค็ม
อะไรนะแม่
ตอนฝนตกก็ปลาเค็มมาลูกค้าโทรกันอุ้ย
ปลาเค็มอะไรวะ
ปลากระบอกกระบอกเค็มนี่แหละ
อุ้ยแม่หนูอยากกินไอ้นี่ว่ะ ปลาอะไรวะ ปลาดุกทะเลอะเนาะปลาดุกทะเลเอามาผัดชาเนาะ
ใช่
หืม ปลาดุกทะเลแม่งอร่อยกว่าปลาดุกน้ำจืดชิบหาย ไอ้ดุกทะเลอะ เจ๊กินอะไรยังยังยังเลยค่ะยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ตั้งไปวางอวน
เอาแม่สมัยนี้เขา แต่ก่อนเท่าที่หนูหนูหนู แต่ก่อนที่หนูฟังในเวลาเขาเขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้นเรือใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวกันนะแต่ว่าเขาไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นอย่างเดียว
อ๋อเขาไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นเรือใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่ก่อนหนูเคยฟังว่าเขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้นเรือหรือหัวเรืออะไรสักอย่างอ่ะขึ้นเรือเขาห้ามขึ้นเพราะมันมีแม่ย่านางเรืออะไรเงี้ย
อ่ะ ใช่มันมีแม่ยานางเรือแต่เขาไม่ให้เหยียบตรงหัวเรือตรงโขนที่ว่าโขนตั้งๆอยู่อะนะ
ตรงตรงโขนโขนเรือที่มันตั้งอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
อืม
ตรงอื่นขึ้นได้หมดเลยแต่ว่าตรงโขนเรือเขาไม่ให้เหยียบแต่
ตรงอื่นผู้หญิงขึ้นได้ใช่ไหม นึกว่าเอ๊ะพอไอ้กั้งไปออกเรือเรือก็เขาห้ามผู้หญิงลงเรือไม่ใช่เหรอ ผมจะนั่งหลับต่อ นี่หนูลุกขึ้นมาจากที่นอนแล้วก็มาเลยเนี่ย ไอ้กั้งโทรมา
ไอ้กลางโทใช่ไหม
เออไอ้กั้งโทรบอกพี่เบียร์มาแม่เข้าแล้วเอาพี่ออกทำไมเข้าไวจังวะกูยังนอนอยู่เลย
ใช่เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเออไปออกอวนแล้วมันเวลาเบียร์มาแล้วจะไม่นี่ไม่เจอกันไง
โอ้ยวันนี้ปูไซส์สวยอยู่ เจต้องเบาๆนะคะ เจ๊ก็ลงได้ครับ ลูกมาจากที่นอนเลยหำยังไม่ได้ล้างใช่ครับเพื่อมาเอาของอร่อยให้ลูกค้าก่อนมาเอาของปูมาเอา วัตถุดิบเก๋ๆ <laughs> เจ๊กลให้ฟังหน่อยดูปูหน่อยเจ๊ครับ ครับผม ยังสดค่ะไม่ต้องกลัว สดครับผม เดี๋ยววันนี้ไปอุดหนุนนะเจโอเคครับพัชรีเขียวพัชรีเฉลียวฉลาด ผู้หญิงยิงเรือผู้ชายพายเรือแม่เจดสวัสดีค่ะแม่เจดร้านดอกไม้แห่ง เมืองปานชบุรีค่ะปานชบุรีนี่ดอกปานชบุรี <laughs> อีดอกราชบุรีปานชบุรี
ได้ห้าโลครึ่งห้าโลหก ห้าโลครึ่ง เอารถอะไรมาเนี่ย
เอาสลิงมาแม่เดี๋ยวแม่เวลาวางไว้นี่เลยเบียร์นี่เอง อ่ะแม่อ่าวันนั้นหนูค้างแม่สี่ร้อยเอาให้ครบไปจบปึ้งโอเคนะแม่นะ แล้วแม่ไม่มีติดอย่างอื่นมาหรอกกั้งเกิ้งอะ
ฮะ
ไม่ติดกั้งมาหรอก
ช่างไม่มีอ่ะ
บ้านเราเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นกั้งดำนะไอ้กั้งตัวเขียวๆนะมัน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 ไม่ค่อยเป็นกั้งขาวนะ
สิบสองเองอะ
อืม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอาคืนใหม่ เอามาคืนสอง มาคืนสาม
นั่นสามแล้วนะไปสาม
อ้าวสามอ่ะแบงค์ห้าอ๋อ
อ่าโอเค
วันนี้ไปประจวบจะไปกินขายกี่โมงประมาณบ่ายสองค่ะวันนี้ขายไหวค่ะขายไหวค่ะ ขายไหวค่ะขายไหว แต่ตอนเช้าให้แม่ไปตลาดบอกว่าแม่ไม่ไหวขอไปให้แม่ไปตลาดก่อนได้ไหมรอบเดี๋ยวลูกไปเอาปูเอง ตลาด ไหวค่ะวันนี้ไหว เออ <coughs> ไปละ แค่กูไม่อาบน้ำเนี่ยเหมือนกูไปฆ่า